นี่ไง <laughs> ตบมือให้มากิ เป็นไง ช่องทำลายล้างนะครับผมมาเล่นนะมากิก็ต้องดังนะโหล ข้างนู้นเขาอยากเจ็บนะเขาไอคอนเดียวกันหมดเลยนะครับผมเขาเป็นปลามาหมดเลยนะเดี๋ยวดูข้างเขาบอกพลังปลาปูแดงนะเจอข้างเรานะครับ Center มาแล้วเราเอาอะไรไปดี เอามูราซาเมะไปลำไหมจัดมูราซาเมะไปลำให้เขาแล้วกันเอาเป็น power dunk แล้วกันจัดไปผมจะเป็นซีสุดความสามารถครับสู้ๆครับปูเรนมั่นใจตัวเองหน่อย มันคือเกมนะสู้ๆนะเล่นให้เต็มที่ก็พอนะ ซ้ำได้ไหมครับไม่ได้นะเศรษฐพงศ์ยังไม่มียศ support นะครับสั้นเขายศ support ทุกช่องทางนะพี่ต้องให้เขานะ support ทำยังไงครับ support ใน Facebook นะครับเข้าไปที่หน้าเพจหลักพี่นะครับเลือก supporter นะครับจะมีสิทธิ์เล่นเกมกับพี่ก่อนนะครับแล้วก็จะมีสิทธิ์หลายหลายอย่างนะครับเข้า Discord ก็จะมียศ support ให้ด้วยนะครับ
ナイスパス。
เอาคืนไปก่อน ยังรำไม่เสร็จ ไม่เป็นไร
本気を出すぜ。
โอ้โห เซนเตอร์หลอกแล้วดังโคตรชอบ ยังไม่ได้ add ซ่อนไว้ไม่เชื่อหรอก เอ้ยโอ้โห
監督の期待に応えてみせる。
อูเอกุสะ ผิวเกินสวัสดีครับ BOS จบแล้วอดแก้มือกับสั้นเอ้ย อ๋อเขามีอูเอกุสะโอเค แล้วยิงแสกหน้าแบบนี้เสร็จเราเลยครับเซนเตอร์เราโหดอยู่นะ รับบอลใกล้ๆเน้นๆ
そう。
นี่ไง <laughs> ตบมือให้มากิ เป็นไง ช่องทำลายล้างนะครับผมมาเล่นนะมากิก็ต้องดังนะโหลอะไรเรา เอาใช่ปะ ถ้าอะไรของอูเอวะเนี่ย
監督の期待に応えてみせる。
ใครจะเป็น support นะครับกดเข้าไปหน้าเพจหลักนะครับผม มันจะมีปุ่ม support ขึ้นโคตรหล่อมากิโอ้โหมากิ dunk รัวๆว่ะเซนเตอร์เขาเอาไม่อยู่แล้วจังหวะนี้เจอมากิ dunk <laughs> เลียวตะเหมือนจะเข้าไป dunk บ้างนะ ทำไม่ได้เลียวตะนายเตี้ยเกินไป นี่ไงเป็นไงล่ะ
江南が優勝するんだ。
โคตร ท่าแต่ละท่าแล้วแปลกๆทั้งนั้นนะ เซนเตอร์เขางงนะครับเจออย่างนี้อ้าวแล้วโดนนะครับโดนไหมไม่โดนไม่โดนนี่ไงโดนไงบอกแล้วต้องโดน โอ้โหเซนเตอร์ dunk
ガンガン入れてやる。
เจอพลังปลาบู่ข้างนู้นไม่ไหวนะเขาเอาไอคอนพลังปลาบู่กันมากันนะ ไม่ไหวนะบอกเลยอ้าวแล้วตบเสียหลักนะครับแบบนี้ steal ทำไมเล่า
どんどん俺にボールを回せ。
เซนเตอร์เป็นไง ขิงขาดเลยวะ layup หักข้อมือ layup พื้นฐานรัวๆขิงขาดเลยนะข้างรู้ยังไงโอ้โดนชิริวด้วยพลังปลาบูเอาไม่รอดอะไรอย่างงี้โอ้โหแล้วดัง
東南が優勝するんだ。
ทุกกระบวนท่าว่ะบัตรซีหล่อเท่ ทัวร์นาเมนต์นะใครอยู่ทีมเดียวกับบัตรซีนะสบายใจได้นะครับผมโคตรโหดอ่ะ อิสไมไลท์ก็โหดนะครับผมใครอยู่ ทีมเดียวกันนะครับผมได้เลยนะสองคนนี้ ตัดบอลเอาตัดบอลเองนะตัดบอลเองนะเจอกันยึกยึกนี่ไง
楽勝だ。
เป็นไงรวมพลังกับจุนดังเมื่อกี้จุนกระโดดให้ด้วย 16-6 ข้างนู้นพลังปลาบูเอาไม่อยู่นะ layup พื้นฐาน อยากดังอะดิ
バスケでは負けたくない。
โอ้เราโดนตัดบอลนะก๊อตโทนี่บอกไม่ยอมนะครับผม อ๋อขำอย่างนะทีมก๊อตโทนี่ในทัวร์นาเมนต์เขานะ เขาเป็น PG ทั้งทีมนะข้างเขาจับฉลากได้ PG ทั้งทีม โคตรตลกเลยอะ แล้วติดเรียวตะตัดบอล
全国ナンバーワンだ。
โอ้โหผิวเกิน
カモンカモン。
เราไม่ให้เขาตัดบอลโอ้โห ulti เลย ulti ก็หยุดท่า dunk ของมากิไม่ได้นะครับแหมฟอร์มอินเทอร์เน็ตค้างอินเทอร์เน็ตค้าง
10年早いわ。
นี่ไง ตบเสียหลักตบเสียหลักอ้าวยังไงอ้าวแล้วสกัดขาด้วยช็อตนี้ อูเอตบข้างเราตบโหดเกินตบ <laughs> พี่ไม่ต้องเล่นก็ได้เนี่ยดูดิ โคตรดุเลยสองคนแล้วน่ะขิงด้วยดุไม่พอนะขิงเซนเตอร์เขารัวๆนะครับ อ้าวแล้วมาตัดบอลทำไมเนี่ยก๊อตโทนี่ พี่กำลังเดินอยู่เลยนะเอากล้องเบอร์นะครับ กล้องเบอร์นะ
カモンカモン。
ก๊อตโทนี่บอกทนไม่ไหวแล้วนะจังหวะนี้ ไม่เป็นไรเฮ้ยอย่าแซงอย่าแซงเอ้ยอะไรเราจ่ายบอลไม่ได้อ่ะค่ะเขามารออ่ะ
全国ナンバーワンだ。
โดนนี่ครับตบกันโหดเกิน โอ้ยขอบคุณมากครับสกู๊ปสักหน่อยไปละ จังหวะนี้ต้องมาแล้วสกู๊ป
俺たちの相手はただ一つ、楽勝だ。
ขอบคุณสกู๊ป100 ดาวครับ
FA คูคูเอ็กส่ง100ดาว เล่นด้วยได้ไหมครับผม
ได้เลยครับผม เร็วตาตัดบอลสกู๊ปพี่มีส่งช่องทางใหม่แล้วนะมันจะมีดนตรีวิ่งข้างบนหัวพี่นะครับเดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ให้นะให้เขาเล่นกับกันไปก่อนนะพอดีข้างพี่ค่อนข้างโหด อันนี้นะครับ
どうだ、見たか。
พี่ส่งลิงก์ให้แล้วนะครับ เอาเมื่อกี้บอทเล่นแทนเรา
容赦するなよ。くそ。
นี่ไงมากี่3แต้มก็มานะครับทั้งดังทั้ง3แต้มนะสุดจัด เราโชว์ผิวก่อนโอ้โหจะโชว์ผิวซะหน่อย จะโชว์ผิวซะหน่อยโดน steal นะครับแล้วข้างเขาอ้าวไม่ยอมว่า
容赦するなよ。
ข้างเราไม่ยอมนะครับจังหวะนี้ นี่ไง3แต้มต้องแบบนี้ โอ้โห rebound สู้เอไม่ได้นะครับจังหวะนี้ ผมขอลองเล่นกับสกู๊ปได้ไหมครับทีมเดียวกันใช่ไหมได้ เบอร์ว่ารักแถบ
バスケでは負けたくない。
กล้องมันเบอร์ว่ารักแถบนะนวกรได้บอก ใครจะสนับสนุนพี่นะครับมันมีในทิปมีด้วยนะครับ มันจะขึ้นตรงเนี้ยเห็นปะบนหัวไอคอนพี่ทางขวามือนะครับมันจะขึ้นชื่อแล้วก็ชื่อเงินสูงสุดที่ส่งให้ด้วยนะครับ พี่เพิ่งทำนะอันนี้ อ่ะมาแล้วเห็นไหมแบบนี้นะครับผมจะมีดนตรีมีไอคอนวิ่งแบบนี้นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับสั้น เห็นไหม
ผมอยากได้เมียครับพี่ตี้ม
อยากได้เมียต้องหาเองนะพี่แนะนำให้ไม่ได้นะครับผม ขิงจัดทีมพี่นะบัตรซีกับอิดไม้ไลท์นะครับผมขิงมากเลยขิงข้างนู้นจะจัดเลยอะข้างนู้นเขากดกันมาด้วยนะ next กังฟูแล้วก็โทนี่นะอันนี้อะไรนะพลังปลาบูพลังปลาบูแล้วเจอ2คนนี้เข้าไปนะตบยับยับนะครับผมเซนเตอร์บล็อกไป11ครั้งนะครับมากี่บล็อกไป4ครั้งอะ โอ้โหแล้วขิงด้วยอะเซนเตอร์แบบ layup หักมือ layup พื้นฐานใต้แป้นอะ ขอบคุณที่เล่นด้วยครับไปนอนแล้วครับฝันดีครับใครไปนอนฝันดีครับ โคตรขิงกันเลยทีมเมื่อกี้คือโชว์ศักยภาพสูงสุด ขิงเกิน